เป็นคุณพ่อเกษียณแล้วแกก็มีบำนาญอยู่แล้วก็ตัวนี้ง่ายครับผม มีโปรขับฟรี
ต้องอายุเท่าได้ถึงเท่าไหร่ข้าราชการบำนาญ
ข้าราชการบำนาญเนาะ พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าพัดแต่เป็นกอขึ้นบ่มีเครือสีเกี่ยวกลุ่มพัดแต่เป็นพุ่มไม้เครือสีเกี่ยวกะบ่มี เพิ่นว่าเลี้ยงช้างเฒ่าขายง่ายยังมีค่าผู้ฟังเอ้ยเลี้ยงช้างน้อยตายจ้อยค่าบ่มี กราบสวัสดีครับผมพี่น้องแฟนเพจอาระยะยนตรกิจเบิดคู่ผู้คู่คนเบิดคู่หม่องคู่บอนเนาะครับเนาะมื้อนี้กับผมพ่อใหญ่สาขายรถครับผมมื้อนี้พ่อใหญ่สาออกนอกพื้นที่ครับผมพี่น้องมาเยี่ยมลูกค้าอยู่ที่โซนทางตำบลโน่นเพิงครับผมมาทางบ้านตาติดเนาะครับเนาะหมู่บ้านไม้ดอกไม้ประดับครับผมพี่น้องก็ถือโอกาสประชาสัมพันธ์เพิ่นนำเนาะก็ถือโอกาสกราบขอบพระคุณเจ้าของสถานที่ที่ให้พ่อใหญ่สาได้อัดคลิปมื้อนี้เนาะครับเนาะพ่อใหญ่สานำเสนอครับผมพี่น้องเป็นรถเก๋ง SUZUKI SWIFT ครับผม 1.2 GL รถปี 2020 ครับผมพี่น้องขายอยู่ที่ 425,000 บาทครับผมผ่อนได้สูงสุดถึง 84 งวดครับผมพี่น้องค่างวดจะตกอยู่ที่ 7,000 นิดๆครับผมมื้อนี้พ่อใหญ่สามาครับแอดมินไฟครับผมมื้อนี้พ่อใหญ่สาสิให้แอดมินไฟโอ้ยลิ้นกับพันกันพี่น้องเอ้ยเอาแบบง่ายๆธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะมันแดดฮ้อนแหน่จักหน่อยครับผมสิให้แอดมินไฟเก็บภาพบรรยากาศโดยรวมให้พี่น้องได้ชมเนาะครับเนาะพ่อใหญ่สามาจอดอัดคลิปอยู่นี่ก็มีลูกค้าเพิ่นแวะเวียนมาสอบถามว่าโอ้ยมางามแต่พ่อใหญ่สาว่าสันดอกงามกะจัดโลดครับผมพี่น้องออกรถง่ายครับผมพี่น้องที่อาระยะยนตรกิจครับผมบ่ว่าพี่น้องจะเฮ็ดอาชีพใดขอแต่ตรวจสอบได้ครับผมออกรถง่ายออกรถได้ทุกอาชีพที่อาระยะยนตรกิจเดี๋ยวให้แอดมินเก็บภาพบรรยากาศซะก่อนครับผมเดี๋ยวพ่อใหญ่สามารถสรุปโปรโมชั่นให้พี่น้องถ่ายคลิปครับผมไปชมกันเลยครับ ครับผมพี่น้องเป็นอย่างไรเนาะครับหลังจากชมรถสวยๆไปนำกันแล้วครับงามครับผมพี่น้องคันนี้สำหรับSUZUKI SWIFT คันนี้เนาะครับ 1.2 GL รถปี 2020 ครับผมเกียร์ออโต้สีดำอาระยะยนตรกิจขายอยู่ที่ 425,000 บาทครับผมแถมฟรีโปรโมชั่นขับฟรีอีก 3 เดือนครับผมรับประกันเกียร์และเครื่องยนต์ 1 ปีหรือ 10,000 กิโลเมตรครับผมฟรีพรบค่าจัดค่าโอนแถมฟรีอีกประกันภัยสั้นหนึ่งครับผมพี่น้องสำหรับโปรโมชั่นของรถกระบะเนาะครับเนาะซื้อรถกระบะก็ยังแถมวัว1ตัวตัวละ 20,000 บาทหรือลูกค้าจะเลือกรับเอาเป็นส่วนลดก็ได้คือกันครับผม สำหรับพี่น้องที่มองหารถยนต์มือสองอยู่ก็สามารถติดต่อสอบถามได้โดยตรงครับผมที่พ่อใหญ่สาขายรถก็ได้คือกัน 0844505642 หรือพี่น้องทักมาที่เพจรถมือสองอาระยะยนตกิจครับผมมีแอดมินคอยตอบคำถามของพี่น้องอยู่ หรือสะดวกสาขาใดใกล้สาขาใดพี่น้องติดต่อสาขาใกล้บ้านครับผมมีทั้งเบิด20 สาขาครับผมพี่น้องมื้อนี้พ่อใหญ่สากะขอกราบขอบพระคุณพี่น้องที่ติดตามชมทางเพจรถมือสองอาระยะยนตกิจครับผมมื้อนี้พ่อใหญ่สาขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ